นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีประชุมคณะกรรมการนโยบายโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งที่ 1 ของปี 68 โดยมีรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้อง
มีเรื่องที่ ผ่านคณะอนุกรรมการไตร่ตรองในการประชุมครั้งที่
ปลัดกระทรวงการคลังผู้ว่าการแบงก์ชาติ สภาพัฒน์ธนาคารออมสินและประธานสมาคมธนาคารไทยเข้าร่วมประชุม
3/68 นะครับเมื่อวันที่ 5 มีนาคมแล้วนะครับ แล้วก็มีมติให้เสนอคณะกรรมการเพื่อ
นายกกล่าวว่า 1 ปีที่ผ่านมาเราเห็นการเติบโตของเศรษฐกิจที่มีแนวโน้มดีขึ้น
แล้วก็ความตั้งใจในการทำงานของทุกกระทรวงนะคะจะทำให้ ร่วมกันกับเอกชนน่าจะขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้โตมากกว่าร้อยละ
และนโยบายการกระตุ้นต่างๆ ก็มาจากการส่งออกและการท่องเที่ยว
3 ได้ค่ะ
ที่เป็นเครื่องมือสำคัญ โดยประมาณการว่าเศรษฐกิจไทยในปี 68 น่าจะเติบโตร้อยละ 3 แต่รัฐบาลเชื่อว่าด้วยศักยภาพของเศรษฐกิจไทย และความตั้งใจทำงานของทุกกระทรวง ร่วมกับเอกชน จะทำให้เศรษฐกิจไทยเติบโตมากกว่าร้อยละ 3 ที่มาของการประชุมในวันนี้เพื่อที่จะร่วมกันคิดและหาแนวทาง และโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจที่อยู่ในความรับผิดชอบของหน่วยงานต่างๆ เพื่อช่วยกันขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้ขยายตัวมากกว่าร้อยละ 3 เพื่อวางรากฐานในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจเชิงโครงสร้างระยะยาว ขอให้ทุกคนร่วมกันทำงานอย่างใกล้ชิดเพื่อขับเคลื่อนโครงการต่างๆ